สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ สิบห้า ประจำเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเสมอเบอร์ลี่ หนึ่งหนึ่ง แบล็กพูลแพ้กับเฮาซิตี้ไป หนึ่งสาม โคเวนทรีซิตี้เฉือนเอาชนะเชฟยูไป หนึ่งศูนย์ ควีนส์ปาร์คก็ถล่มคาร์ดิฟซิตี้ไป สามศูนย์ วีแกนแพ้ให้กับมิดเดิลสโบรไป หนึ่งสี่ มิลวอลก็เปิดบ้านถล่มวัตฟอร์ดไป สามศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับหนึ่งและก็สองเป็นควีนส์ปาร์คกับแบล็กเบิร์นเก็บไปทีมละ ยี่สิบเจ็ด อันดับสามเบอร์ลี่มี ยี่สิบหก อันดับสี่เชฟยูมี ยี่สิบห้า อันดับห้าถึงอันดับที่เจ็ดครับลูตันทาวน์นอริชซิตี้โซนซีเก็บไปทีมละ ยี่สิบสี่ คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับที่ ยี่สิบสองเวสต์บรอมมี สิบสี่ อันดับ ยี่สิบสาม โคเวนทรีซิตี้มี สิบสาม แล้วก็บ๊วยเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ที่เก็บไป สิบเอ็ด คะแนนไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นออสการ์เอสตูปิยานกับจอร์จซาเจนที่ยิงไปคนละแปดประตู แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับเข้าสู่เกมที่ สิบหก แล้ววันเสาร์นี้ ยี่สิบสอง ตุลาคมแบล็กพูลเปิดบ้านเจอเพรสตันแบล็กเบิร์นเจอกับเบอร์มิงแฮมมิดเดิลสโบรพบฮัดเดอร์ฟิลด์มิลวอลเจอกับเวสต์บรอมควีนส์ปาร์คเปิดบ้านเจอวีแกนเรดดิ้งพบบริสตอลซิตี้ลอตเทอร์แฮมพบกับทางเฮาซิตี้เชฟยูเจอนอริชซิตี้สโต๊กเจอกับทางโคเวนทรีซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอเบอร์ลี่และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลามีโซนซีเปิดบ้านเจอคาร์ดิฟแล้วก็วัตฟอร์ดพบกับลูตันทาวน์